มันค่อนข้างจะหกมื้อนี้เฮาก็มาฮอด ป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าสิ ลุย ทางนี้พี่น้องเนาะ ว่า สิได้หยังแหน่พี่น้องเอ้ยว่าสิมี ฮอยสัตว์หรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่วังสิเลาะห้วยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ห้วยใหญ่ก็มีบอน ป่าบอนแป้นพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อ มาพอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิลุยป่าคือเก่าพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าววังก็มาฮอด ป่าฮอดดงพี่น้องเอ้ย เป็นป่าดงพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย มี ห้อยหมูพี่น้องเอ้ยมาเมบนี่เห็นบ่ มันเมบด้นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าววังหาก็สิมาเลาะพี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ่งมาสำรวจเบิ่ง ว่าเป็นจังไดแด ห้องตัวนี้แต่ว่าบ่เคยมาจากเทื่อพี่น้องเอ้ย นี่จะมีอันผักกูดพี่น้องเอ้ย นี่ เอามากิน ถ้าว่ามีลายก็โอ้ยคักพี่น้องเอ้ยผักอันนี้ก็ได้ จะเป็นผักกูดธรรมชาติเนาะแถวแคมห้วยพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพา เลาะป่าเลาะดงคือเก่าพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อนข้างหกแน่ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แต่นี่มันจะเป็นดงเลยพี่น้องเอ้ย ไปใส่นี่ เป็นไหมตึบหน้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้อง มีแต่จัง อีหวกเนาะ อีหวกเขียดพี่น้องเอ้ยลายแท้พี่น้อง จะเป็นดงพี่น้อง มีแต่อีหวกเนาะ หลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อีหวกก็ได้ มันค่อนข้างจะหกแน่พี่น้อง บนหกบนแปดเนาะ อีหัวพี่น้องเลย ค่อนข้างลายเลย เป็นหน้าผาพี่น้องเลย หน้าผาหินเนาะ นกใหญ่พี่น้องเอ้ยไป พี่น้องเอ้ย หอยหมูลงมาพี่น้องใหม่ๆเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เจอหยังพี่น้องเอ้ย บ่วังเลาะมาเลย ก็เลยพอนะ พองูพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่วังพัดคนหยาดงูแน่ พบงูกับปานนั้น เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ลุยต่อไปผลละ ขึ้นไปผลเลยเนาะ ไปผลเลย มันจะเป็นพลานหินเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย หมูดุดเนาะ ตามแคมห้วยขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ชุดยอดเบื้องทางขึ้นพี่น้อง ขนาดเลย เพราะว่ามันมา ดุดตามหวยเลยพี่น้องเนาะ แป้นเบิดพี่น้องเอ้ย ขนาดขนาดพี่น้องเอ้ย ลุยต่อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะ ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย ขนาดลมพี่น้องเอ้ย ย่างลุยต่อพี่น้องเอ้ย ตัวเขียดพี่น้องเอ้ย เขียดต้นน้ำเนาะ โอ้ ป่าได้หันนี่พี่น้องเอ้ย จักสิแม่นป่าหยังพี่น้องเอ้ย เข้าไปคืน ว่ามันจะเป็น เพจป่าโกนเนาะ หกเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หมูเลยดุดๆพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่หมูป่าดุดเลย มีหลายพี่น้องเอ้ยหมูป่านี่ โตพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ งูใหญ่เลยบางเรื่องพี่น้อง จักไปใช่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่ออยู่นี่เลย มันอยู่บ่อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันจะขึ้นไปบนเลย อ๋อตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย